สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่พี่น้อง มาบ้านพี่น้อง มายโส อันนี้ของพื้นที่ของบ้านเหล่าหันทรายพี่น้อง ตำบลสมพอ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสพี่น้อง มาบ้านพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บ้านยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ มาเล่นเฮ้ย มาไสอันนี้ อันนี้หมู่พวกพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่บ้านพี่น้อง อันนี้คือเดิ่นหน้าเฮือนเด้อ อันนี้หนทาง หนทางเข้ากลางบ้านพี่น้อง อันนี้คือเดิ่นครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ของหลวงครับ กว้างอันนี้ หมอลำลงได้สี่ห้าคณะสบายพี่น้อง อันนี้เดิ่นกว้าง บักกว้างขวางเลยพี่น้อง อันนี้ทางไปนา ทางไปนาครับพี่น้อง ว่าเป็นป่า มื้อนี้แว่วๆ ว่าสิมาไต่แมงจีนูนพี่น้อง หรือก้านแมงจีนูน มาบ้านพี่น้อง หาแมงจีนูน ผมสิค่ำแล้วพี่น้อง อันนั้นพี่น้องไม้ยาง เห็นแต่ปลาย อันนี้คือเฮือน <laughs> เฮือนบ่มีคนอยู่พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดเฮือนไว้รถเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือพื้นที่เฮือน เฮือนบ่มีคนอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าต่างคนต่างไปทำมาหากินน่ะ แยกย้ายกันอยู่ อันนี้เป็นป่าพี่น้อง ออกจากเฮือนแล้วก็เป็นป่า สิหาไต่แมงจีนูนหรือก้านแมงจีนูนก็ป่านี่แหละพี่น้อง นี่ๆ ทางหลังนี่เป็นป่าเบิดจนฮอดนาพี่น้อง เป็นป่า มีแต่รถเกี่ยวข้าวเฝ้าเฮือนพี่น้อง <laughs> บ่ คนบ่ได้เฝ้า มีแต่รถเกี่ยวข้าวเฝ้าเฮือนให้ กับหมา อันนี้หมาพันธุ์พี่น้องนี่ แหม อันนี้เป็นหนูพี่น้อง ใส่หนู บ่ มันตายแต่เก่า ตัวนี้ล่ะพี่น้อง หมาที่เป็นหนูนี่ ห้วย ถืกกินบ่ได้พี่น้อง หมาตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ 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 เร็วๆๆๆ เป็นหนูบ่ได้พี่น้อง ปิดเฮือนเนี่ย รถเกี่ยวข้าวเฝ้าเฮือนให้พี่น้อง บ่ ไปปิดเฮือนเนี่ย อันนี้ผู้หนึ่ง
จ้า
เป็นป่าพี่น้อง ป่าไม้ โอ้ มีแต่ป่าไม้ เพราะเฮือนติดป่าพี่น้อง อันนี้คือกกลำไย รีวิวเฮือนให้เบิ่งซะก่อน ก่อนยามมื้อแลงเฮาสิไปก้านแมงจีนูนหรือไต่แมงจีนูนพี่น้อง มันจักจั่นฮ้องแซวๆ อยู่พุ้นน่ะ นี่เป็นป่าไม้ยางพี่น้อง ต้นไม้ยางอยู่หลังเฮือน เอาไม้ยางใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ อยู่ข้างเฮือนก็เป็นไม้ยางใหญ่พี่น้อง พุ้น เฮือนบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างไปทำมาหากิน บ่ได้มาคอยอยู่บ้าน ปะเฮือนปะซานพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็มาเล่นบ้านพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน เดิ่นเฮือน มื้อนี้หลังจากที่เฮามากัน บ่ว่าแต่มาก้านแมงจีนูนพี่น้อง มาหากุดจี่ หาคราวเดียวพี่น้อง บ่พอชั่วโมง พี่น้อง
เห็นหงบ่
เห็น เปิดแฮง นี่พี่น้องกุดจี่ หาประมาณ อันนี้ค่ำแล้ว หาประมาณ ฮะ กุดจี่ มาขุดกุดจี่ ห่วย สิ <laughs> ไปทางใด นี่พี่น้อง หาประมาณจัก 2 ชั่วโมงเนาะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง อ่ะ จับไป มันมืดแล้วพี่น้อง นั่นนะ ได้หลายเติบอยู่ ดูนะพี่น้อง กุดจี่ หลังจากนั้นก็จะหาแมงจีนูนพี่น้อง เพราะมันสิเริ่มค่ำแล้ว ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง บรรยากาศดี สุดยอดพี่น้อง อันนี้คือไม้อันแหย่แมงจีนูนพี่น้อง เอามาเบิ่งนู่นน่ะนะ นี่พี่น้อง ไม้ เพราะมันสิอยู่นำกกไม้แบบนี้พี่น้อง นำกกลำดวนนี่ กกลำดวนนี่ นี่กกลำดวนพี่น้องนี่ อยู่ข้างเฮือนนี่ เออ เดี๋ยวลงมาต่ำๆ พี่ เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ นี่ เป็นขวดโคกแบบนี้ แล้วก็หาไปแหย่เอาพี่น้องนี่ เฮ็ดรีวิวพี่น้องนี่ นี่ เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้ มื้อแลงเฮาสิไปไต่แมงจีนูนหรือก้านแมงจีนูนพี่น้อง อันนี้กกลำดวนอยู่เฮือนพี่น้อง เพราะว่าเฮือนติดป่าครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ญาติพี่น้องกันทั้งเบิดพี่น้อง เฮือนคน เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มค่ำแล้ว อันนี้เป็นป่าพี่น้อง ไปนี่ก็ไปออกไปนาพี่น้อง มันมืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้รอไปก้านแมงจีนูนพี่น้อง โอเคเนาะ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวแลงแล้วก็มาหาก้านแมงจีนูนหรือไต่แมงจีนูนพี่น้อง มันกินกกหมากลำดวนพี่น้อง
กินลำดวน
นี่นะ นี่ สวัสดีนี่ นี่
ครับผม
<laughs> น้องชายพามาหาแมงจีนูนพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับแมงจีนูนนี่ นี่ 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 เจ้าไหมเจ้า
เข้าไป
เจ้า
เดี๋ยวจะเอานะ พวกข้างต้นนะ
นี่พี่น้อง นี่ต่ำๆ นี่
พวก
ตรงแนวแบบนี้พี่น้อง โอ้
ตัว
มันอยู่ต่ำๆ แบบนี้พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง พุ่นนะ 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 แมงจีนูนใหญ่พี่น้อง พุ่นนะ จับเอาครับ จับเอา นี่ล้นแล้วเนี่ย จับเอา นี่เด็ดตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลย นี่ นี่
จึ๊บ
ใส่อีก นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่
เอาไหม
นี่ครับ นี่ มันเป็นแมงจีนูนใหญ่พี่น้อง จับกัน
หาแหวเรื่องเทิงก็หลายอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ เห็นแล้วเนี่ย นี่
เอาเลย เอาเลย
นี่ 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 ตัวนี้เห็นบ่นี่
ตัดต่อกันอีก
นี่ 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 สาดไฟมาดูดิ นี่ นี่ นี่
พี่น้องนี่
เนี่ย
มันอยู่ในนี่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 ต้นต่ำนี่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  ต่ำๆนี่พี่น้องนี่
ไม่ใช่คน
แง่ได้จัน
เดี๋ยวเรา
แง่เลือกแง่รวด
หามันต่ำๆก่อน
โอ้นี่ต้นหนึ่ง นี่พี่น้องนี่ เป็นแมงกินูนใหญ่เบิ้ง
เอา
นี่พี่น้องนี่เป็นแมงกินูนใหญ่
มันจะบินไป
เปิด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 ปากขวด เอาใส่ขวดพี่น้อง เอา นี่พี่น้องนะ
คือเป็นลมแห้ง
เก็บใส่เก็บใส่ ตัวใหญ่พี่น้องนะ กำลังมันพี่น้องกำลังแซ่บ หาพอได้อยู่เดี๋ยวไปกินพี่น้องอยู่ป่า โมเมนต์อยู่ป่าไกลพี่น้องป่าหัวเฮือนนี่แหละ เห็นอยู่อาจารย์โอ้ยอยู่เทิงพุ่นอาจารย์พุ่นน่ะ
โอ้บักยางตัวนี้
ฮะพุ่นอาจารย์พุ่นนี่
หลายว่าบักยางวะ
ฮะ
บักยาง
เออนี่เด้นี่เด้นี่เด้ตัวนึงนี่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 
บิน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 
นี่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 เจ็บ ครับนี่พี่น้องนี่ นี่เด้ นี่ครับพี่น้องนี่
บิน
เก็บใส่ขวดพี่น้อง
ไปหาเบิ่งก่อน
ไปหาแง่เลย
เอาอันขวด
นี่พี่น้องกำลังใส่ขวดโคกแง่พี่น้องเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้ลมครับพี่น้องโอ้ลมแห้ง แต่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง นี่เด้นี่เด้ กวางเอานี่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  นี่กวางเอานี่เห็นอยู่บ่ นี่นี่แม่กินนู่นแม่ใบมันนี่แม่ กวางลงไป กวางลงไปเก็บเอา อันนี้ กวางลงเอา นั่นละปีนมันดีๆใบมันน่ะ
ตกแล้วมั้ง
ตัวก็เห็นตัว
มันเร็วเนาะแบบ
เป็นป่าเป็นดงพี่น้อง มันกินอยู่กกดอกลำดวนพี่น้องเลย ไม่ได้ไปก้านไก่โอ้นี่เด้ท่านได้ลงนี่นี่นี่เด้ นี่ไหมนี่ไหม
ผมบ่เห็นต่างหาก
นั่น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  โอ้เจ้าหากินแม่เจ้าบ่ได้กินดอกเจ้าเปิดใบมันไหม เปิดใบมัน ปุ่นไหม เปิดออกใบมันน่ะ ท่านได้พูดได้เห็นได้เห็นได้เห็นได้
คนละงาบ่ พี่อยู่งาพี่ <laughs> ไม่เห็น
อยู่ป่าอยู่หัวเงินพี่น้องแต่ว่าหก ค่อนข้างที่ลำบากจักหน่อย นี่เด้
หัวก็โดนยากข้ามแต่ <laughs> โอ้บักยาง
พี่น้องคนน่ะโอ้บักยางบ่ยนี่
เอาบักยางห่วย
โอ้บักยางพี่น้องบักยางเครือ เพราะว่าอยู่แถวนี้เป็นบักยางเครือพี่น้องหน่วยเหลืองๆแซ่บๆรสชาติก็สมๆหวานๆพี่น้อง แมงกินูนก็หาอยู่กกลำดวน
โอ้
เอาสู่ที่นู่น ร่วนสิเบิดล่ะ
นี่เด้แมงกินูนนี่เด้ นี่เด้ตาเหลื่อมๆอยู่น่ะกกลำดวนน่ะ
ตาเหลื่อม
แม่
ได้อยู่บ่ปอน
นี่ไงล่ะ
คนพี่น้องเทิงคนน่ะ ตาเหลื่อมๆอยู่คนน่ะ ได้อยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เออ นั่นล่ะ ตาเหลื่อมๆอยู่น่ะ จี้เดี๋ยว ต่ำๆนี่ นี่ๆ ตกมาแล้ว เห็นอยู่บ่ เออ นั่นล่ะ เห็นไหม เอาบินลงมานี่แหละ
พูดมาทางหมกควันนี่จังไร
นี่พี่น้องนะ
โอ้ย ที่นู่นสี่หาตัวสู้บักอย่าง
เป็นเครือไม้หลายพี่น้อง กระแตก็มี <laughs> หมากลำดวน มันกินใบหมากลำดวนพี่น้อง
บางบาง
บางบ่มีดอก มีแต่กระแตนั่นล่ะ
บางหันเด้บาง
กระแตหยังวะ
เออ กระแต กระแต
ได้อยู่บ่หำ เออ เอา มากับหลานชายพร้อมพี่น้อง ไปหำ
ต้นนี้แม่นบ่ฮึ
ไป แม่น ป๊าดโถพี่น้อง คนน่ะ คุณพี่น้อง ใส่ขวดโค้กแง่แบบนี้ แบบนี้พี่น้อง บ่แม่นต้นน้อยเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่เติบเด้อนี่ พุ่นน่ะ
เบิ่งจกเอาอยู่ไทย
เด้อ
เอาจก จก จกบ่ จกกันเลย
เอาคือบ่จกเอา
จกเอา จกเอาที่ไทยเอา โอ้ เต็มกำมือพี่น้อง
เนาะ
พุ่นน่ะบ่ ใส่เลย ใส่เลย
น้ำกัน
ใส่แบะ แบะ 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 พุ่นน่ะพี่น้อง แบะให้เบิ่งเลยนะ
โอ้ สิบินหนี
มันสิบินหนี <laughs> ข้าตะโซ่มันสิบินหนีเนาะ เอาแง่หำ แง่ต่อไป พุ่นน่ะ ตาลีไปเหลื่อมๆอยู่หำ พุ่นแง่เอาพุ่นน่ะ บ่
ก็อยากเห็นตาเป็นเหลื่อมๆ
ครับพี่น้อง ย่างหาอยู่นำป่า ยังอยู่เลาะบริเวณหม่องเก่าแหละพี่น้องนี่ อันนี้หลานชายนี่ หันหน้ามาดูครับนี่ สวัสดีท่านผู้ชมเร็วๆ
สวัสดีครับ
อันนี้คือหลานชายพี่น้อง
นี่ล่ะพา
หมอนี่ล่ะพาหา ยังพี่ นี่เด้พี่น้องนี่
เจ้าเห็นก็จับไปเลย
นี่ครับพี่น้องนี่ ตัวแดงๆ เป็นแมงกินูนใหญ่ครับ ไข่แล้ว เอาซะก่อน
คักแท้เลย
โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ขวบขอน <coughs> นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ โอ้ บินแล้วนี่
ต้นมัน
ทุนแฮงบ่ได้พี่น้องบินโอ้ลมก็ลมเนาะนี่เนาะ
ตา
เนี่ยมันตกใส่ โอ้ลมแฮงโพด เห็นบ่
ไม่เห็นลมแล้วค่ะ
พี่น้อง
เอาไปใส่ไป
นี่ดิ บินลงมานี่แหละ บินลงมานี่บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยมันหก ไป มาเปิดขวดนี่
ขวดก่อน วางมาใส่มือแม่
นี่พี่น้องนี่
เนี่ยแต่มันบินไปนี่
เอาเปิดขวดใส่ขวด เปิดขวดใส่เลย เออเอา
ตกลงผัดเฮียเราได้ในป่านี่เราเห็นแล้ว
กำลังใส่ขวดโคกแง่พี่น้องพุ่นนะ หากินของสูงพี่น้อง <laughs> ไม่กินนู่น ฮะ พี่น้องพุ่นนะ
มันลมเนาะ
ได้พ่อขัวพุ่นละเราพี่น้อง ไม่กินนู่นยามนี่มันกำลังแซ่บพี่น้องเพราะว่ากำลังไข่ไข่
บินไปแหละ บินไปแล้ว
มันกำลังไข่เนี่ยขัวเนี่ยโอ้แซ่บพี่น้องเลย
บินไปเรื่อย ยาวๆอยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจานเด้อ
ไปยาวๆได้ฟาดโลด
แต่ว่าแล้วเดี๋ยวไปก่อนดังอีกสั้น ไปก่อนไปก่อน ในขวมงามใหม่พี่น้องค่อนข้างที่ลำบากจักหน่อย โมเมนต์ย่ำ12กันล่มพี่น้องโอ้ยล่มเดือน4เดือน5พี่น้องเอ้ยทั้งหนาวทั้งลม แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาวหรอกแต่ว่าหนักลม เห็นอยู่บ่ เอาไม้ฟาดเลยปอนเดี๋ยวเบิ่งเอา ไม้ฟาดเลยครับไม้ลุงน่ะฟาดเลย <coughs> เดี๋ยวจะซ่อมมันบินลงเด้อบัดเด้อ มันเป็นปลาหกพี่น้องค่อนข้างสิลำบากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฟาดได้ค่อยฟาดได้ค่อย ก็มีใส่หมอย เออ ใช่ล่ะ เนี่ย มันบ่มาตอมไฟไหม ใช่ล่ะ จับพี่บ่ เป็นว่าจับดิพี่น้อง พี่น้อง นี่ ของแซ่บแล้วก็หายากแล้วก็แพงพี่น้อง แมงกินูน <laughs> บ้านใดอุดมสมบูรณ์จังมีพี่น้องถ้าบ้านใด บ่มีปลาก็บ่ค่อยมีอันนี้อยู่นี่มันกินหมากลำดวนพี่น้องพุ่นน่ะบินเทิงฟ้าพุ่นน่ะ กินใบหมากลำดวน ต้นไม้อื่นบ่เห็นกินพี่น้องกินอย่างเดียวต้นหมากลำดวน ได้อยู่บ่จาน
โอ้หก
<laughs> หกว่าซั่นพวกจังได๋ป่าเนาะพุ่นน่ะต้นไม้บักใหญ่นึงพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นไม้ใหญ่เนาะ
นี่บักยางไปหอดอยู่ในดินทีเดียว
บักยางน่ะ น้อยทุกบ่
บ่หน่วยดิบ
บ่ นี่เปิดขวดโค้ง อันตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ลมเป็นจะสั่งขนาดเนาะ
ใช่เลย
ฮะ ในของบ่ได้ปะ อันนี้เพจของงานพี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่พี่แม่นที่เอาไตออกไหม โอ้ใส่ใบไม้พร้อมคนนะพี่น้อง ว่ามันตัวน้อยได้พี่น้องตัวใหญ่เติบเด้ โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะคนนะ นี่ละ
จ้องก็ว่าบ่เห็น
ไป ค่อยเก็บค่อยหาไปพี่น้อง ตัวละ10ตัว20ตัว30ตัวหาไปเรื่อยๆแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันล่มพี่น้องโอ้ย ล่มแห้งมื้อนี้ ได้อยู่บ่ใส่ นี่บ่
อืม
ไปบ่ออกไปบ่
ออกบ่ออกไปติ อยู่ใส่มีอีก ครับพี่น้องใส่ไม้ตายบันสลันเลยพี่น้องอันนี้ดิ นี่บินมาแล้วครับนี่ นี่
แล้วก็บินมาหนึ่งตัวหนึ่ง
มาใส่
เอาเยี่ยมจะลุกไป
เอาเงี้ยมึง ฟันเลยพี่น้องฟันเลย พนะพนะ
ไปละซ้อน
พนะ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 เอาไปพนะพนะพนะ จับปุ๊บ
จับได้แล้ว
คุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยว ยืดได้อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว บินตกไกลพี่น้องโอ้ยตะวันดักตัวใหญ่พี่น้องพี่ บินตกพี่ พี่ ตัวแดงอยู่พี่น้อง <laughs> มันตัวใหญ่พี่น้องน้ำเก็บเอาพุ่นนะ อ่ะสั่นไหมสั่นไหม ได้อยู่ครับ อ่ะสั่นอีก พี่น้อง
มันไม่อยู่
มันตกลงลมมาละจาน
หาไม่เห็นหรอก
เออสาดไปตาเหลื่อมหมดเลยเอ้านี่เพื่อนเด็กไม่กินนู่นพี่เด้อพี่ เดี๋ยวบอกโอ้ยผู้ใดตัวหนึงพุ่นน่ะ พูนไฟนั่นน่ะ นะ เอา มันหกหากินกะลำบากพี่น้อง
มันลมเลย
มันก็ล่มพร้อม สองตัว
มันตกมาหลายอยู่
นี่ดิ เอานี่ เนี่ย
มันเมื่อ
นี่เด้ตัวหนึงนี่ พี่ มันหล่นพี่น้องเลย พี่
มันบินตำข่อยอยู่ตัวหนึ่งแถวนี่ล่ะ
เอา
บ่แม่นตัวเจ้าได้นี่บ่
นี่ตัวหนึ่งจานนี่ไต่ง่วมอยู่นะ จานนี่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  โอ้ย แน่บินขึ้นแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
นี่เป็นอยู่ไสเนาะฝน
เยี่ยมกระไตขึ้น นั่นดีนั่นนั่น
ใส่
แม่งเอียงเสื้อ
อันเนี้ย
นี่นี่มาเบิ่งนี่
โอ้พี่เด้พี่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 น้องจับอยู่พี่
นี่
พี่
นี่ตัวนึง
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่
พูดไปเทิงเทิง
จับไป
พูดเทิงสิ
น้ำปักหินละ
เนี่ย
ได้ใส่รองเท้าบูทเนาะ
เจ็บหาย
เจ็บอยู่บ่ น้ำปักตีน เดี๋ยวของดีเลย
อีส่งพ่อเหม็นดิ
นี่เนี่ย ปะกันไต่ขึ้นเมื่อเฮือนเฮาพุ่น
บ่ไปบ่รออยู่ซะ
เลิกหลายยากลูก
มันเลิกหลายผัดมันยากอีกแล้วไปเลาะหัวเฮือนก็ไปหม่องเก่านั่นแหละ
อืม
บ่ได้หากินไกลพี่น้องหากินเลาะหัวเฮือน
น้ำได้อันนี้นะ
อ้อมแอมบริเวณป่าหัวเฮือนแหละพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยป่า ไหน นี่บ่ ตัวใหญ่ อันเนี้ย ป้าไปเลาะหัวเฮือนเอาพุ่นละ
ของเมืองพุ่นละมันเลิกละ 3 ทุ่มละ
หากินเลาะหัวเฮือนใกล้ๆนั่นล่ะไปย่างไปลมก็ลมโอ้ย
บรรยากาศบ่เป็นใจเลย
เออย่างไปทางไหนทางพี่บ่ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ไต่แมงจีนูนมาได้แล้วก็มาสรุปพี่น้อง นี่เด้ นี่ได้อยู่พี่น้องนี่ ประมาณ 200เนาะประมาณ200กว่าตัวพี่น้อง เออนี่ อยู่ในของนี่พี่น้องใส่เปิดไฟเบิ่งดู เออไม้ขัดอย่างดีหมอนี่ พี่น้อง บ่มันบ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่นี่พี่น้องนี่ หลายเติบอยู่พี่น้องนี่หลังจากที่เฮาหาอยู่หากิน มาได้เวลาเท่าใดตอนนี้ 3-4 ทุ่มพี่น้อง อันนี้ตาบ่พริก
ช่วงมันโทรมา
บ่
อืมไว้มาจะช่วงทุ่มประมาณ
ทุกกีผม
เอาเฮ็ดจังไดเนาะ
ของทุกกีบ่
เออ
บ่เป็นใหม่แต่มัน
อันนี้ก็กุจี เมื่อบ่ เมื่อแล้วพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่เฮามาสรุปก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในคลิปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ